เผยโฉมเครื่องอัดฟางยันม่าภายใต้ยี่ห้อ Yes บริษัทยันม่า เอส พี จำกัดนำทีมงานฝ่ายขายบริการยนต์โฉม ฝึกอบรมพร้อมทดลองและสัมผัสการทำงานจริงของเครื่องอัดฟางยันม่าตัวใหม่ ให้มีความรู้ความเข้าใจในกลไกการทำงานอย่างใกล้ชิด สามารถนำข้อมูลไปแนะนำให้แก่เกษตรกรผู้สนใจได้อย่างแม่นยำต่อไป โดยสินค้าใหม่นี้มีการวางจำหน่ายแล้วที่ผู้แทนจำหน่ายยันม่าใกล้บ้านภายใต้ชื่อ Yes Brand ตราสินค้าอักษร สาม ตัว Y E S Yes คือตราสินค้าของยันม่าที่ใช้ในการจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วง คุณภาพดี ทนทาน ประสิทธิภาพสูง พัฒนามาเพื่อใช้งานกับเครื่องจักรกลการเกษตรของยันม่าโดยเฉพาะ ติดตามข้อมูลข่าวสารของยันม่าแบบวงในสดใหม่ก่อนใครที่ Yanmar Thailand Fanclub ช่องทาง Facebook และ Youtube อัครเดชถ่ายภาพชานมรายงาน หวานเจี๊ยบ
Yanmar.